คุณผู้ชมคะสวัสดีค่ะ เห็นบรรยากาศข้างหลังน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ ตอนนี้เราไม่ได้อยู่ที่คาเฟ่นะคะคุณผู้ชมค่ะ เราอยู่กันที่บ้านของเฮียชาญค่ะ เป็นบ้านที่สร้างโดย Wanrob Architect Design นะคะ บ้านหลังนี้มาเป็นแนวญี่ปุ่นแบบโมจินั่นเองค่ะ น่ารักมากๆนะคะ โดยมีพื้นที่การใช้สอยทั้งหมด สองร้อยห้าสิบ ตารางเมตรค่ะ ซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปดูแต่ละมุมแต่ละส่วนของบ้านหลังนี้กันค่ะ คุณผู้ชมค่ะและการที่เราจะไปชมตัวบ้านนะคะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับเจ้าของบ้านกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ และตอนนี้นั่นอยู่กับเฮียชาญค่ะ สวัสดีค่ะเฮีย
อ่ะสวัสดีครับ
เจ้าของบ้านของเรานั่นเองนะคะ เฮียหาตั้งแต่หนูเดินเข้ามาในบ้านเนี่ยนะคะน้องนันพูดคำว่าน่ารักเยอะมากเลย
อืม อ่าฮะ
แล้วมีคำถามอยากจะถามเฮียสักนิดนึงอะค่ะว่า
ครับ
ทำไมเฮียถึงเลือกสร้างบ้านที่มันเป็นแนวแบบญี่ปุ่นแนวโมจิแบบนี้ล่ะคะเฮีย
อ่าก็ไปเที่ยวญี่ปุ่นเนาะ
อ่า
ก็เห็นบ้านเขาเล็กๆแต่
จ้ะ
มีฟังก์ชันที่ครบ
ค่ะ
ก็เลยชอบแล้วก็เลยนำไอเดียนี้มาคุยกับทางสถาปนิก
ก็เลย
ครับ
อ๋อพอไปเห็นบ้านที่แบบที่ญี่ปุ่นเรารู้สึกว่าเราถูกใจแล้วก็อยากได้แบบนี้บ้างอ่า
ที่ญี่ปุ่นใช่ใช่ครับใช่ ใช่ครับใช่ครับ
แล้วต่อจากนั้นพอเราได้บ้านที่เราแบบอยากจะได้ละ
อือฮึ
นะคะไปรู้จักวันลบ Architect Design จากไหนคะเฮียคะ
อ่าเผอิญว่าเราก็ขายวัสดุก่อสร้างอยู่เนาะ
ค่ะ
แล้วเผอิญไปเจอเขาที่หน้าไซต์งาน
อ๋อ
อีกที่หนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็คุยกัน อ่าก็คุยกันถูกคอละเอาง่ายๆก็คือคุยกันถูกคอแล้วก็ให้เขามาช่วยดูว่าจะสร้างให้เราได้ไหม
อ่า ค่ะ
อ่า
อ๋อระดับเฮียแบบขายอุปกรณ์ก่อสร้างอยู่แล้วใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเฮียจะต้องรู้จักช่างรู้จักผู้รับเหมา
ครับผม ครับ
เยอะอยู่แล้วเราต้องมีแบบในสต็อกของเรารู้จักแล้วทำไมถึงเลือกพี่วันลบคะเฮีย
แน่นอนก็คือเรื่องคุยกันรู้เรื่องก่อนอันดับแรกใช่ภาษาเดียวกันก่อนอย่างน้อยช่างกับช่างคุยกันแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือเขาตรงไปตรงมาเนาะเปิดเผย
ภาษาเดียวกันใช่ไหม ค่ะ อ่าฮะ อืม
อ่าตรงไปตรงมา
ค่ะ ถามถามนิดนึงปกติเราเป็นคนเนียบไหมคะ
เอ่อจริงๆถ้าเรื่องงานงานก่อสร้างก็จะเนี้ยบแหละ
เป๊ะๆเลยไหม พอเห็นพี่วันลบแล้วคิดว่าเขาน่าจะรับความเนียบของเราได้เราก็เลยให้เขาเนี่ยมาตัดสินใจทำบ้านให้กับเรานะคะ
อ่า ใช่แล้วก็ดูผลงานเขาด้วยล่ะก็มีดูผลงานเขาบ้าง
โอเค เดี๋ยว แล้วหลังจากนั้นวันลบ Architect Design ได้มาช่วยในเรื่องของการทำบ้านหลังนี้ตรงไหนบ้างคะเฮีย
จริงๆอ่ะก็ช่วยทุกเรื่องนะ
ค่ะ ค่ะ
โดยเฉพาะงานปูนซึ่งเป็นงานที่ผมไม่ถนัดแต่งานเหล็กอ่ะผมถนัด
อืม ค่ะ อ่ะ
อ่ะงานปูนซึ่งเขาจะมีประสบการณ์มากกว่าผมแล้วก็ช่วยดูเรื่องปูนแล้วผมก็เห็นละตอนที่เขาทำการวางเหล็ก
ค่ะ ค่ะ
ระยะ
อืม
ห่างเหล็กหรือว่าเหล็กเสริมเหล็กอะไรเงี้ยโอเคค่อนข้างถูกต้องชัดเจน
อ่า เออ อย่ามาหลอกเรานะผมก็ผมก็มีความรู้ระดับหนึ่งเหมือนกัน
อ่า อะไรเงี้ย ครับ แล้วปูนเขาก็สเตนดีที่เขาเลือกให้
ค่ะ อ่าฮะ
นะก็เลยก็ประทับใจตรงนี้งานเขาเรียกว่าประทับใจงานวันลบนี่ประทับใจงานเขาเรียกอะไรงาน
ค่ะ ตั้งแต่ตัวโครงสร้างเลยใช่ไหมคะค่ะ
อ่างานโครงสร้างอะนะ เนาะอาจจะงานงานสถาปนิกอาจจะงานสถาปัตย์อาจจะน้อยหน่อย
ค่ะ
ผมอาจจะออกแบบเองแหละงานสถาปนิกตัวอื่นเนาะแต่งานงานโครงสร้างอะต้องยอมรับว่าวันลบเขาควบคุมได้ดีได้ดีจริง
โอเคค่ะ แน่นจริง อ่าแล้วก็รวมไปถึงในเรื่องของการตกแต่งด้วยใช่ไหมคะเฮีย เพราะว่าอย่างที่น้องนันบอกก็คือบ้านเนี่ยเป็นแนวญี่ปุ่น เป็นแนวโมจินะคะคุณผู้ชมมันอาจจะดูแบบเรียบๆดูสบายๆ
อือฮึ
แต่ในขณะเดียวกันความญี่ปุ่นคุณภาพเขาจะสูงเนาะ คือก็คือเหมือนแบบเรียบๆแต่ต้องเนียบ ต้องละเอียด
อ่ะ
ต้องเก็บทุกจุดจริงๆ เขาทำถูกใจเราไหมคะ
คือถ้า ถ้าตรงนี้เขาเรียกว่าฟังก์ชันของในบ้านเนาะเจ้าของอ่ะก็คงไม่เหมือนกันแน่ๆล่ะแต่เผอิญว่าของผมชอบแบบนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันเป็นฟังก์ชันที่เหมาะกับครอบครัวเราเนาะแล้วก็เราชอบอะไรที่เล็กๆแต่ให้มีครบเนาะอ่าถ้าจะพอพูดก็พูดยกตัวอย่างอย่างเช่นในห้องนอนของลูกสาวเนี่ย
ค่ะ
ผมจะมาจะเป็นห้องนอนที่เล็กๆเพื่อจะให้นอนอย่างเดียวผมจะทำห้องเรียนห้องนั่งเล่นแยกต่างหากให้เขาไปเลย
อืม
จะเป็นฟังก์ชันแบบนี้คือโอเคห้องเรียนยิ่งสมัยนี้เด็กจะเรียนออนไลน์เยอะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ควรจะมีห้องเรียนแยกต่างหากให้เขาให้มีเป็นสมาธิไปเลยเนาะห้องนอนก็คือเข้าไปนอนอย่างเดียว
อ่า
อะไรประมาณนี้
แล้วถูกใจเราโอเคนะได้ได้ตามเขาเรียกว่าได้ตาม
อ่ะถูกใจครับถูกใจ
reference ที่เราส่งไป
อ่ะครับ
ตามที่เราอยากได้
อ่ะฮะ
แอบรู้มาค่ะเฮียขาว่าบ้านหลังนี้เนี่ยเข้ามาอยู่แล้วเป็นที่เรียบร้อยเพิ่งขึ้นบ้านใหม่ไปด้วย
ครับ
แล้วหลังจากที่ได้เข้ามาอยู่จริงเรียบร้อย เป็นยังไงบ้างคะเฮียถูกใจไหมคะบ้านหลังนี้
อ่ะถูกใจเนาะแล้วก็เออเป็นเป็นอย่างที่คิดไว้
ค่ะ
อาจจะมีแก้ไขนิดหน่อย
อ่าฮะ
นะอาจจะมีแก้ไขเพิ่มเติมเล็กน้อยเนาะอ่าเผอิญว่าบ้านมันหันหน้าทิศเหนือใต้อยู่แล้วก็เลยลมเย็นด้วยเนาะข้างหลังบ้านมีสระน้ำอะไรเงี้ยมันก็ลมเย็นก็เลยถูกใจ
อืม ค่ะ วันนี้เราก็ได้พูดคุยกับเจ้าของบ้านกันไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวนั้นจะพาคุณผู้ชมค่ะ ไปดูแต่ละโซนของตัวบ้านกันค่ะโดยจุดเด่นของบ้านหลังนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะนอกจากจะออกมาน่ารักในสไตล์ญี่ปุ่นแบบนี้แล้ว ที่สำคัญเรายังใช้วัสดุเกรดพรีเมียมทั้งหลังด้วยค่ะ ภายในตัวบ้านโซนด้านหน้านะคะ เจ้าของเลือกใช้ประตูบานไม้สักพม่าอายุ หกสิบ ปีค่ะ และตอนนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมไปเยี่ยมชมแต่ละส่วนของบ้านหลังนี้กันค่ะ โดยบ้านหลังนี้นะคะแบ่งออกเป็น สาม ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องโถง หนึ่ง ห้องทำงาน หนึ่ง ห้องครัว และที่สำคัญยังมีระเบียงหลังบ้านด้วยค่ะ สำหรับภายในนะคะเราใช้สีจาก Jotun Color Majestic Grade Premium ค่ะ ส่วนประตูห้องนอนเราใช้ประตูจาก ยู พี วี ซี Yes Molding ในห้องน้ำใช้สุขภัณฑ์จากคอตโต้นะคะ แล้วก็รวมไปถึงกระเบื้องภายในตัวบ้านก็เป็นกระเบื้องจากทางคอตโต้เช่นเดียวกันค่ะ ภายนอกตัวบ้านเราก็ให้ความสำคัญมาก ๆ เลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ โดยเลือกใช้วัสดุพรีเมียมจากแบรนด์ชั้นนำค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหลังคา Excella Modern จาก เอส ซี จี ระแนงไม้รอบบ้านจาก เอส ซี จี ค่ะ รวมไปถึงนะคะยังมีกระเบื้องปูพื้นนอกบ้านจากคอตโต้ คอนกรีตสแตมป์รอบบ้านพร้อมช่องลมระบายอากาศในสไตล์มินิมอลค่ะและสีภายนอกนะคะ เราเลือกใช้สีจาก Jotun Color Extreme Grade Premium ค่ะ ซึ่งช่วยป้องกันรังสี ยู วี ป้องกันคราบสกปรก และยังช่วยป้องกันเชื้อราและตะไคร่น้ำด้วยค่ะ บริษัทวันรบ Architect Design จำกัด รับออกแบบสร้างบ้านในจังหวัดจันทบุรีค่ะ สามารถช่วยให้คุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะ ได้บ้านตามแบบที่ต้องการ เป็นอีกหนึ่งบริษัทค่ะที่ได้รับความไว้วางใจจากคุณลูกค้านะคะ ให้สร้างบ้านที่มีคุณภาพค่ะ อย่าลืมนะคะ คิดจะสร้างบ้านนึกถึงวันรบ Architect Design ออกแบบโดยผู้สร้าง พร้อมสร้างโดยผู้ออกแบบค่ะ